สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกุ๊กไก่ด้วยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราสองคนกับรายการ Ideadee Free Style ค่ะ
ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาประมาณ สิบสี่ ปีแล้ว
ใช่ วันนี้อยู่กับกุ๊กไก่นะคะฮาหนังกลับค่ะ
ครับเขาฟังฮาจังหนับเหมือนเดิมครับผม
ใช่ อุ้ยคิดถึงมากเลยไม่เจอนาน
โอ้ไม่เจอนานเลยเพื่อนเอ้ย
เป็นไงบ้าง
เป็นไงวันนี้สบายดีเฮ้ย
หล่อนะหล่อขึ้นนะ
เฮ้ยครับผมขอบคุณมาก
ดูดีนะเออ เนี่ยกูไปเม้นด่ามึงอยู่
เฮ้ย เอ้ามาเม้นด่ากันทำไมเรา
เอ้า ก็เอ้ยพักนี้เขามีกระแสอยู่
กับกับประเด็นของเราในวันนี้เลยใช่ไหม
เออกระแสคือแบบว่าแบบพวกแบบนักเลงคีย์บอร์ดหรือว่าเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
กระแสนี่ไม่ใช่กระสือนะคนละอย่างกัน
ไม่ใช่คนละอย่างกระสือมันต้องกลางคืน
อ่า
เออนี่มันกลางวันมันก็ต้องเป็นกระแสดิ
ครับผม
คือในแบบพวกโซเชียลอะไรเงี้ย
โอ้นี่โลกโซเชียลตอนนี้มันไวมากเลยนะ
อ่าไวมากพวกแบบเกรียนๆแบบเอ้ยเม้นด่าแบบ อะไรเงี้ยคุณคิดยังไงบ้างอะ
โอ้ยการเม้นด่ากันนี่ไม่ดีหรอกคุณกุ๊กไก่ครับ
เออ
ผมไม่เคยชอบเลยการเม้นด่ากันเนี่ยเหมือนว่าคุณไม่ได้มาด่ากันตรงหน้าคุณมาพิมพ์ด่ากันคุณจะพิมพ์อะไรก็ได้มันไม่ดีหรอกครับประเทศไทยอย่าขี้ด่ากันเลยบางคนทำดีก็ด่าบางคนทำไม่ดีก็ด่า
อ่าอ่า เออ เออ ใช่ แต่บางคน
ด่าไปหมดอะด่ามั่วอย่าไปด่ากันเลย
เอ้ยแต่บางคนเขาก็มีข้อคิดนะข้อคิดเขาแบบที่เขาเม้นๆไปอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เกรียนนะเขาก็มีแบบว่ามีความคิดมีแบบว่าชักแม่น้ำทั้งแปดมีสาระก็มีนะ
อือฮึ ครับ โอ้ทั้งห้าก็พอแล้วจะบ้าอะไรบ้าทั้งแปดเลย
เอาเหรอ
มีแม่น้ำสายไหนก็
เขาก็มีสาระนะ
ครับผม
เออแป๊บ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 
อันนี้คุณกุ๊กไก่คิดว่ามันดีเหรอการเม้นการด่ากันเนี่ย
มันก็ดีนะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เอาไอ้เฮียด่ากูแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าวมีคนมาเม้นด่าพอดีเลย
เออเอางี้ดิอ่ะ
เอางี้
ไปถามคนส่วนใหญ่ดีอ่ะ
ครับ
เขาคิดยังไงกันกับเกรียนคีย์บอร์ด
อ่า
อ่ะ
จัดไปเลยครับ
ไปดีกว่าอย่างมึงเนี่ยเขาเรียกว่าเกรียนไปสัตว์ไป
คิดอย่างไรกับเกรียนคีย์บอร์ดครับ
ครับสำหรับผมก็อ่ากูเกรียนไปมึงเกรียนกลับมึงแน่มึงก็มึงแน่มามึงก็กูก็แน่กลับอะไรกูไม่กลัวมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการแสดงความรู้สึกตรงๆพูดตรงๆต่อกันคือเ
ฮะ
อ่า
ข้าใจกันครับสังคมทุกวันนี้เราเป็นแบบนี้ครับ
โอเค
สำหรับผมนะครับ มึงอย่าเคาะแต่คีย์บอร์ด มึงแน่จริงมึงเอาหมัดมาเคาะกับกูเลยดีกว่า
ว้า
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เอาจริงอ่ะ
สุดยอด คนนี้คนจริงครับขอ
อันงี้ขอสโลแกนเกี่ยวกับนักเลงคีย์บอร์ดหน่อย
มึงเจ๋งมากครับ
เก่งนักมึงออกมาเลย
อ่า
นั่น โอเค
โอเค
ขอบคุณสองคนผัวเมียเดียวนะฮะ
เจ๋งมาก
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อะไรเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนเพื่อนพี่เพื่อน
เพื่อนกันครับ
โอเคไม่ได้ผัวเมียกันนะฮะ
เอาไม่ใช่ครับ ค่ะ
เกรียนคีย์บอร์ดเหรอครับพี่ มันไร้สาระครับ มันก็เหมือนกับพวกเด็กแค่เก่งในแชทนะครับพี่
ค่ะ
โอเคสุดยอด
อ๋อค่ะ
โลกจริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับเฉยๆ
อ่า
ค่ะสโลแกนเกี่ยวกับนักเอ่อเกรียนคีย์บอร์ดหน่อยค่ะน้องต้น
โอ้โหเสียงหวาน
สำหรับ เกรียนคีย์บอร์ดนะครับผมว่าอยากจะฝากไปถึงเกรียนคีย์บอร์ด
ค่ะ ค่ะ
ผมอ่ะหมัดไม่หนักแต่ผมต่อยไม่หยุดครับ
โอ้
โอ้ย
ขอบคุณครับ
นั่นโอเคขอบคุณมาก
ชอบอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอด
ชอบขอกอดทีลูก
โอ้ไม่ไหวไปไปเอาเลย
เอ้ย ขอกลับบ้านได้ปะ
ครับกับสามสาวทีสเกิร์ตฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โบราณมากเลย
อ่าคิดไงกับเกรียนคีย์บอร์ด
กวนตีนดี สร้างความไม่ฮาให้เราดิเวลาอ่านอย่างเงี้ย
มันดูแบบว่าไร้สาระเว่นเวอร์ไปมากเลยค่ะ เพลียเพลียกับพวกนี้
อ่าอ่าอ่าเอางี้ ขอสโลแกนเกี่ยวกับเกรียนคีย์บอร์ดหน่อย
เปะปากเป็ดค่ะ
ก็อ่านนะคะ
เพลียค่ะ
อ่า
ไปกับเกรียนคีย์บอร์ดครับผม
ผมว่ามันไม่ดีครับ มันมันต้องแบบมันแมนกันหน่อย ถ้าแบบในคีย์บอร์ดว่ามันไม่ work อะพี่
อ่า
สำหรับผมนะครับก็แบบว่ามันดูไม่จริงจังครับมันเหมือนแบบหลอกด่าเรามากกว่าเราเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยเก่งแต่ปากอะไรพวกเนี้ยครับ
เออใช่
แบบว่ามองไม่เห็นตัวมีแบบอะไรก็ด่าด่าด่าอย่างเดียวครับ
อ่าอ่าอ่า ขอสโลแกน
เอาละครับ
เกี่ยวกับเกรียนคีย์บอร์ดหน่อยค่ะ
ลูกปืนไม่มีตาพูดจาระวังหน่อยครับ
ครับเฮียจริงฮะครับ
ไอ้
ไอ้
สุดยอดมาก โอเค ขอบคุณมากสำหรับแฟนกันสองคนนี้
ไม่ใช่
เพื่อนกัน โทษครับ
ตายแล้ว
ก็สำหรับคนที่ชอบแบบว่าพิมพ์ด่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกมีความรู้สึกว่าเขาเก่งแต่ปากอะไร
เออเอาใหม่
ก็
อ่า
รู้สึกไม่ค่อยชอบครับถ้าเกิดอยากจะด่าก็มาด่าตรงๆเลย
อ่า ไม่ค่อย อ่าด่าตรง
นี่คิดเหมือนกัน
โอเค
เฮ้ยดัดฟันด้วยอะ
ๆเฮ้ยน่ารักอ่ะ
นี่เคยจะไปดัดฟัน
เออ
หมอไล่ไปดัดสันดานแทน
ตายแล้วเอางี้ขอสโลแกนเกี่ยวกับนักเลงคีย์บอร์ดหน่อย
เก่งแต่ปากแล้วกันครับ
เก่งแต่ปากแล้วปากหนูว่าลูกเก่งป่ะ
ปากผมก็เก่ง
อ๋อจริงป่ะ
จุ๊บๆได้ไหม ได้ไหม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ คุณคิดอย่างไรกับเกรียนคีย์บอร์ดครับ
อ่ะ
มันก็เก่งไปงั้นแหละครับ พอเล่นเข้าจริงๆเนี้ยมันก็ด่าไปงั้นแหละด่าเพื่อกลบเกลื่อนความเอ่อความอ่อนแอของตัวเองฮะ
ใช้ได้วะใช้ได้
ด่าคนอื่นไงดูเหมือนตัวเองเก่งไงแต่จริงๆมันกาก
แล้วนี่กำลังทำอะไร เฮ้ยกำลังเม้นด่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเกม
เล่นเกมอยู่โอเค
อ่ะอีกคนคิดยังไงกับเกรียนคีย์บอร์ดอ่ะ
ก็รู้สึกไม่ชอบนะ เพราะว่าพออ่านแล้วมันทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบติดลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบพวกเป็นไม่ดีไง
ใช่
ครับผม
โอเค เอางี้ขอสโลแกนเกี่ยวกับเกรียนคีย์บอร์ดพร้อมกันเลย
มา
อ่ะ
ด่ากูเดี๋ยวรู้กัน
เราอยู่กับ สาม คนนี้นะครับ กับช่างแอร์ในตำนานนะ
ไอ้พวกเพอร์เจอร์ผมก็คิดว่ามันทำอะไรได้มั้ง แต่มันทำได้แค่มือมันอะ
อ้าวไม่โดนว่ะ
แม่งพวกนิ้วเกรียนพวกเนี้ย
ครับผม
มันกากพี่หนูว่า
อ่า
เราแบบนัดเจอบวกอะไร
Oh no
มันคุยมันต้องสอนพี่ไม่รู้เรื่องหรอก
อืมใช่ใช่ค่ะ
ขอสโลแกนหน่อยครับ
ไอ้พวกนิ้วเพอร์เจอร์
ไอ้
เอ้ยเฉยลมโชยพี่
เฮ้ย มันคืออะไรเฉยลมโชย
คือมันได้แต่นั่งพิมพ์ไง
อ๋อ
นึกว่าพี่ก้อง
เอาตายแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเราก็ได้บทสรุปกันแล้วนะครับว่า
ค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ย
ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เขาคิดอย่างไรกับเกรียนคีย์บอร์ดนะ
ใช่
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยคุณฟังเขาก็จะคิดประมาณว่า เฮ้ยเกรียนคีย์บอร์ดไม่มีตัวตนหรอก
ครับ
หรือบางทีแบบว่าพูดขึ้นมาแบบด่าคนน้องคนนี้ให้มันแบบเป็นกระแสแง่ลบไม่ดี
ใช่บางคนก็ไม่ได้ใช้ภาพโปรไฟล์ของตัวเอง
ใช่
แล้วก็ไปเม้นด่าคนอื่นไปกด add เพื่อจะด่าเขาแล้วก็การด่าคนที่ทำอ่ะอย่างดาราเงี้ย
อืม อืม อ่ะ
ก็เข้าไปเม้นด่าเขา
กลายเป็นแบบเขามองในแง่ลบไปอีก
เยอะแยะ ใช่
หรือแบบว่าบางคนเนี่ยพูดเลยบอกว่าเอ้ยตัวตัวดีกว่า
ใช่
ตรงๆเลยด่ากันตรงๆอย่าไปอย่าไปเกรียนคีย์บอร์ด
กุ๊กไก่พูดถูก
ใช่
การที่เราจะด่ากันนี่เราก็มาด่ากันตรงๆเลย
อ่ะมีอะไรเราคุยกันตรง
กุ๊กไก่ไม่พอใจไม่ชอบอะไรเขาฟังกุ๊กไก่ก็ด่าได้เลย
ด่าได้เหรอ
ด่าได้เลย
ทำจริง
จริงๆ
จะบอกอะไรให้นะ
ว่าไงเพื่อน
ชีวิตเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว
ยี่แปด
ครับ
ยี่แปดอีกสองปีจะสามสิบ
ครับผม
มีลูกแล้วมีเมียแล้วหัดสนใจลูกเมียบ้าง
จะเอา
หญิงอะเงินอะเอาเลี้ยงเยอะเยอะไปแล้ว
เออ
ทำงานมาลูกหิวนมอยู่บ้านไม่ได้แดก
นั่นไง
เอาไปเลี้ยงหญิงหมด
โอ้ย
ร้านเหล้าอะนึกว่าเป็นบ้านเหรอ
โอ้ย
ฮะทุกวันไปนอนนี่นี่ใส่แว่นไม่ใช่เลยนะ
ทำไมฮะ
ตาเยิ้ม
โอ้ย
หาของหวานให้มันดิ
นั่นไง
คือแบบชีวิตมึงวันๆนี่จะสามสิบแล้วมึงมึงมีอะไรบ้างมึงมีอะไรยังนอกจากมีลูกติด
นั่นไง
ชีวิตไม่มีอะไรดีเลย
โอ้ยไม่น่าเปิด
สงสารมากเลย สงสารสงสารลูกสงสารแม่สงสารเมียมึง
อ่ะ กุ๊กไก่ครับเอางี้ดีกว่า
เออ
มึงไปเม้นด่ากูเหมือนเดิมดีกว่า
เอาตายแล้ว
โอ้ย
เอามึงบอกด่าได้ไง
กูสำนึกผิดไม่ทัน
เออ ไปละว่าแต่ตามึงเยิ้มนะวันเนี้ย
เออ
พักบ้างนะเราอ่ะ พักบ้างนะ
ครับ
เออ
โอ้โหด่ายิ่งกว่าแม่อีกครับผม
เออไป
เออ
วันนี้ลาไปก่อนดีกว่าค่ะ กับหัวข้อเกรียนคีย์บอร์ดพบกันใหม่ในหัวข้ออื่นนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนดูตาดิ เออได้ปะ
ได้ได้ฮะ
Love in the little light, love in the little light. We could be heroes. We could be heroes.